Apple เชิญสื่อร่วมงานอีเวนต์ 8 มีนาคมนี้ คาดเปิดตัว iPhone ราคาประหยัด สำนักข่าว Info ควส 3 มีนาคม 2565 บริษัท Apple Inc. ได้ส่งคำเชิญถึงสื่อมวลชน ให้เข้าร่วมงานอีเวนต์ในวันที่ 8 มีนาคมนี้ ขณะที่สื่อคาดการณ์เป็นวงกว้างว่า Apple จะประกาศเปิดตัว iPhone ราคาประหยัดรุ่นใหม่ งานอีเวนต์ดังกล่าว ซึ่งจะจัดขึ้นภายใต้สโลแกน Peak Performance จะสตรีมมิ่งผ่านทาง YouTube และเว็บไซต์ของ Apple โดย Apple จัดงานอีเวนต์ทางออนไลน์มาตั้งแต่โรคโควิด-19 ระบาดในเดือนมีนาคม 2563 สำนักข่าว CNBC รายงานว่างานดังกล่าว จะเป็นงานอีเวนต์แรกของ Apple นับตั้งแต่เดือนตุลาคม 2564 ที่ได้เปิดตัวแล็ปท็อปทหารไม้ไต่คูอปะ MacBook Pro รุ่นใหม่ และก่อนหน้านี้ Apple จัดงานอีเวนต์เปิดตัว iPad ระดับไฮเอนด์และคอมพิวเตอร์ iMac ในช่วงใบไม้ผลิเมื่อเดือนเมษายนปีที่แล้ว รายงานจากสื่อหลายสำนัก และนักวิเคราะห์คาดว่า Apple อาจประกาศเปิดตัว iPhone ระบบ 5G ราคาประหยัดรุ่นใหม่ ที่มีเซ็นเซอร์ลายนิ้วมือรวมถึง iPad ระดับกลาง ปัจจุบัน Apple จำหน่าย iPhone รุ่นประหยัดในชื่อว่า iPhone SE ซึ่งเปิดตัวในช่วงฤดูใบไม้ผลิปี 2563 และจำหน่ายในราคา 399 ดอลลาร์ โดยเป็น iPhone รุ่นล่าสุดที่มีเซ็นเซอร์ลายนิ้วมือ Touch ID ทั้งนี้รายงานของ Bloomberg คาดว่า iPad รุ่นใหม่ จะเป็นเวอร์ชันอัปเดตของ iPad โดย iPad ได้รับการอัปเดตล่าสุด เมื่อเดือนตุลาคม 2563 และปัจจุบันจำหน่ายในราคา 599 ดอลลาร์ นอกจากนี้คาดว่าแหวนไม้เอก